เบิ่งติล่ะครับพี่น้อง สวัสดีพ้อกับสุขสันต์ เบิ่งติล่ะ ถอนหญ้าไว้อย่างดี ว่าสิทำการจักหน่อย ปลูกผักปลูกหญ้าฝนตกพี่น้องเอ้ย อ่าลุยฝนจักหน่อยกันนะ เอ้ยนั่นผลไม้ก็ได้กล้วย มะเขียบกะเป็นไดบุ มักมักสีดาเฮาเป็นไดน้อ โอ้ยพี่น้องที่ล่ะ โอ้โลนอีกต่างหากถือฝนหลาย โอ้ยเนาะ ฝนอึมครึมครับฝนอึมครึม ว่าสิมาห่อต่อก็ห่อบ่ได้ ฝนตกครับฝนตก ฝรั่งก็กำลังพอดีห่อ โอ้ยว่าจะ ไปไหนไม่ได้เราก็คิดว่าเราจะทำเกษตรซะหน่อยนะครับแต่ก็ เอ่อเทวดาไม่ยอมให้นะครับเทวดาบอกอย่าทำอย่าทำนะครับ <laughs> ฝนก็ตกพรึมพรำพรึมพรำตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับวันนี้ จะไปหากินที่อื่นก็ไปไม่ได้นะครับต้องอยู่บ้านเลยเกิดฝนตกทีไรทำให้คนขี้เกียจทุกทีเลยครับพี่น้องทำไมถึงเป็นแบบนี้ นะครับ ขี้เกียจไปไหนขี้เกียจทำอะไรเพราะมันทำไม่ได้ครับ อุตส่าห์ ถอนหญ้า อยากเป็นคนขยันซะหน่อย เทวดาบอกว่าให้เป็นคนขี้เกียจนะครับ ดูสิครับ ตกปอแปะปอแปะยังตกอยู่เลยนะครับตอนนี้ <laughs> ทั้งวันทั้งคืน นะครับตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ บรรยากาศฝนนะครับ เอ้ย ไม่รู้จะทำยังไงกันแล้วครับ สงสัยก็คงได้ นั่งนอนอยู่ที่บ้านขี้เกียจกันต่อไปนะครับ แต่ก็ดีครับ เราจะได้ไม่ต้องรดน้ำกับพืชผักสวนครัว แต่ยังทำไม่ได้ว่าจะปลูกใหม่ก็ยังทำไม่ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับฝนก็ตกพรึมพรำนะครับ โอ้ยคงจะไปไหนไม่ได้แล้วครับวันนี้แต่ก็ดีสำหรับต้นกล้วยนะครับ กล้วยหอมนะครับกำลังสวยกำลังพุ่งเลยครับเพราะว่า บรรยากาศ ของ ดินกำลังมีความชุ่มชื้นนะครับ ไปครับคงจะมีให้ดูกันอย่างนี้แหล้วครับเพราะว่าตอนเช้านำเสนอตัวเองซะหน่อยเอาไปไหนไม่ได้แล้วครับพี่น้อง น้อยหนาหรือบักเขียบของเราก็กำลังจะ ตาทางตาฉี่กำลังจะเริ่มสุกนะครับเนี่ย ไปครับ ก็คง แค่คิดถึงแล้วก็ลงคลิปนำเสนอ <laughs> ให้คิดถึงแค่นั้นแหละครับเพราะว่าไปไหนไม่ได้นะครับสวัสดีครับ